คุณเห็นด้วยไหมครับว่า นามธรรมอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นกิเลสตัวแสบที่สุดก็ว่าได้ของท้องเรื่องในชีวิตนั่นก็คือความโกรธ แค่เรา ไม่มีความโกรธ เพียงแค่อย่างเดียว ชีวิตนี้ก็เจริญรุ่งเรืองทั้งกายและใจได้มากเหลือเกินแล้ว เพราะ ผมเคยได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ความโกรธคือ การลงโทษตัวเอง จากการทำผิดของคนอื่น คนนั้นทำไม่น่ารักกับเรา แล้วเราไปโกรธ มันกลายเป็นว่ามัน หลั่งสารแห่งความทุกข์เข้ามาในร่างกายของเราทำให้เราจิตใจ เศร้าหมองและร่างกายก็ถูก พังทลายไปกับสารแห่งความโกรธนั้น ความโกรธคือ การจุดไฟ เพื่อเผาตัวเองเหมือนไม้ขีดไฟก่อนที่มันจะไหม้สิ่งอื่นมันจะไหม้ตัวมันเองก่อนเสมอ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราโมโหควันออกหู นั่นคือตัวเรากำลังจะจุดไฟเผาตัวเอง ทั้งที่ รู้ตัวและไม่รู้ตัว ความโกรธคือ การที่เหมือนเราจะเอา โคลน ไปปาใส่คนอื่นแต่มือเราน่ะ เปื้อนโคลนไปแล้วเป็นคนแรก ความโกรธ ก็เป็นเหมือนกับการที่ เราได้ยินได้ฟังถ้อยคำที่ไม่ดี ประหนึ่งว่าเขาถมน้ำลายลงบนพื้นดิน แล้วเราก็ไปเอาสองมือนั้นช้อนน้ำลายเหล่านั้น เอามากิน แล้วเราก็ สกปรกเอง ความโกรธคือ การที่เรา ดื่มยาพิษ เพื่อหวังให้คนอื่นตาย แต่ ไอ้คนที่เราโกรธนั้นเขาไม่ตายครับ เราตายก่อนเพราะ มันเหมือนประหนึ่งว่าเราสาปแช่งเขาโมโหเขาแต่เรากำลังกินยาพิษ ที่ตรงกันข้ามกับน้ำอมฤต มันไม่ได้ยังประโยชน์ให้กับเราเลยแต่มันดันขยี้เรา ข่มเหงเราทำร้ายเราด้วยตัวเราเอง ฉะนั้น ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคุณและผมก็จะเดินปัญญาเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ด้วยความไม่โกรธ แค่ไม่โกรธ และทุกๆครั้งที่โกรธ วิธีระงับมันได้ดีที่สุดก็คือ ไม่ไปทำอะไรกับมันเลย คือปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้นจากความโกรธระดับ 10 ไม่ต้องให้มันเหลือศูนย์ในทันที แต่ให้ค่อยๆมันเหลือ 9.8 9.5 เหลือ 9 เหลือ 8 ค่อยๆลดระดับลง ด้วยวิธีการดูมันอยู่อย่างนั้นแหละครับ ผมเชื่อว่าการที่เรามองเห็นความโกรธของตัวเอง ไอ้ความโกรธมันก็จะรู้สึกอับอายที่มันทำตัวอย่างนั้น และเดี๋ยวมันจะค่อยๆเบาบางลง และสติสัมปชัญญะก็จะเข้ามาดูแลบริหารจัดการให้ความโกรธนั้นมันเจือจาง จืดจาง และจางหายไป และผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าคนที่ฝึกตนในเรื่องราวของจิตวิญญาณจิตใจที่ดีงามอย่างคุณ ก็จะสามารถฝึกทักษะนี้เพื่อให้โลกใบนี้น่าอยู่ และสังคมนี้ก็จะมีแต่ความดีงาม เจอกันก็น่าชื่นตาบาน เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยการลดความโกรธ ให้เบาบางจางหายไปจากชีวิตสักที ขอขอบคุณนะครับ คนที่ไม่โกรธทุกท่านที่ให้เกียรติติดตาม แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ